สิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้นะครับก็คือเราเรียนรู้จาก เพื่อนๆของเราที่เป็นสัตวแพทย์ ซึ่งสัตวแพทย์หลายๆท่านนั้น มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกัญชาอย่างมาก ทั้งนี้ก็คือสามารถใช้ผลิตภัณฑ์กัญชานั้นในการ เพิ่มคุณภาพชีวิตของสุนัข ที่เจ็บปวดทรมานจากโรคต่างๆ ซึ่งในรูปนี้ หมานั้นเป็น mast cell tumors ซึ่งหลังจากที่ทั้งกินและทาก็ปรากฏว่าก็ เริ่มสุขสบายแล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ในรูปทางด้านขวามือนี้เป็นหมาของผมเอง นะครับในรูปบนนี้เป็น หมาที่เราช่วยชีวิตแล้วก็ adopt มาจาก ที่พักพิง ซึ่งไม่มีขนเลย หลังจากที่ให้ทั้งกินแล้วก็ทั้งป้อนกัญชงนะครับ ก็ขนก็ปุกปุยดีนะครับ นี่ก็เป็นหมาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอยู่กับผมทุกวันนี้นะครับ